ก็ใกล้เข้าสู่เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วนะคะ เรามาดูนโยบายของสสสกันค่ะ สสสนะคะ มีการสานพลังกับภาคีเครือข่ายค่ะ ลดผู้บาดเจ็บในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ ทางด้านของผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนการควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพ ก็ได้กล่าวค่ะว่าทางสสสและภาคีเครือข่ายได้ร่วมกันจัดงานสานพลังภาคีเครือข่าย ลดเจ็บลดตายในช่วงเทศกาลปีใหม่ ภายใต้แคมเปญในปีนี้นั่นก็คือ ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัย ดื่มเหล้าเมาถึงสมอง เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนจากการเดินทางกลับภูมิลำเนาหรือการท่องเที่ยวค่ะ
อ่าครับก็จากข้อมูลในปีที่ผ่านมาช่วงของเทศกาลต่างๆนะครับที่มีการเดินทางค่อนข้างมากเนี่ยก็พบว่ามีอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถึง ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทางสสสได้ให้ความสำคัญกับงานป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนโดยเน้นลดพฤติกรรมเสี่ยงที่เป็นเหตุสำคัญของการเกิดอุบัติเหตุนะครับเช่นใช้ความเร็วเกินกำหนดการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการไม่สวมหมวกนิรภัยครับควบคู่กับการบังคับใช้กฎหมายสร้างมาตรการในพื้นที่ชุมชนท้องถิ่นเพื่อลดอุบัติเหตุทางถนนนะครับสสสเองและภาคีเครือข่ายครับเขาจับตาเฝ้าระวังถึงมาตรการการเปิดสถานบันเทิงถึง สี่นาฬิกาหรือตีสี่เนี่ยนะพร้อมขอความร่วมมือถึงผู้ประกอบการสถานบันเทิงให้มีการดูแลนักท่องเที่ยวในการเดินทางกลับเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุจากการเมาแล้วขับด้วยนะครับ
ค่ะ นะคะ